สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่ติ๊กคนเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ติ๊กจะมีเอกสารหรือรายละเอียดอะไรสำหรับอาชีพนี้ เดี๋ยวเรามาบอกกันนะคะสำหรับอาชีพแม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลย ลูกค้าจะต้องมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็สมุดบัญชีหรือ statement หรือว่าสลิปนะคะที่ลูกค้าโอนเข้าโอนออกใช่ไหมคะ ที่เวลาเขาสั่งของนะคะ อันเนี้ยเก็บไว้นะคะ หน้าเพจนะคะ แล้วก็ Lazada Shopee ถ้าไม่มี Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าหน้าเพจหรือ Facebook ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะ แล้วก็สำหรับเพจ ถ้าลูกค้ายิง ad ได้ยิ่งดีเลยค่ะ statement ขอย้อนหลัง หก เดือนนะคะ หรือว่า หนึ่ง ปีก็ได้นะคะ ถามว่าออกรถยากไหมไม่ยากเลยค่ะ ต้องมาออกกับเราที่ตอเจริญยนต์นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรสำหรับนี่เลยค่ะ หน้าฝนนะคะ ลูกค้าออกรถวันนี้สำหรับรถเก๋งหรือรถคันใหญ่ที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งเราจะมีผ้าคลุมรถให้นะคะแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ออกรถกระบะนะคะ เราก็ถ้าลูกค้าอยากได้แม็กคุยกับเราได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแถมลอตเตอรี่เลยค่ะ ลูกค้า สิบ ใบนะคะสำหรับลูกค้าอยากได้ลอตเตอรี่ สิบ ใบเราแถมให้หรือว่าอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนนะคะ เป็นเงินกลับบ้านก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ แม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์ ทักเรามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจัดให้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับเพจร้านตอเจริญยนต์สาขาหล่มสักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับพี่ติ๊กกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ